หลังจากที่เรานะครับได้ไปทำความรู้จักกับรูปแบบการออกกำลังกายหลาย ๆ แบบแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็เดินทางมาอยู่ที่สถานออกกำลังกาย หรือว่ายิมใจกลางเมืองนะครับย่านอโศกนะครับ ซึ่งที่นี่ครับเขามีรูปแบบการออกกำลังกายที่ต้องบอกว่าท้าทายขีดความสามารถของตัวเองนะครับ แต่จะเป็นการออกกำลังกายรูปแบบไหนนั้น เราเข้าไปทำความรู้จักกันครับ เข้ามา สถานออกกำลังกายที่นี่นะครับ ต้องบอกว่าก็เป็นยิมที่อยู่บนด่านฟ้านะครับ ซึ่งก็ไม่ได้มีอุปกรณ์อะไรมากมายนะครับ เน้นเป็นลูกเหล็กนะครับ แล้วก็แต่ละคนท่าออกกำลังกายที่ต้องบอกโหดๆดิบๆทั้งนั้นเลยครับ ลงครับการออกกำลังกายที่นี่นี่เขาเรียกว่าอะไรอะครับ
อ๋อ ถ้าตอนนี้ครับที่เห็นนะครับ เราจะเรียกกันว่า CrossFit ครับ
CrossFit CrossFit คืออะไรอะครับ
ครับคุณพล CrossFit เหรอครับอ่าเดี๋ยวผมจะบอกนิยามง่ายๆของ CrossFit ครับ CrossFit เราจะมีการออกกำลังกายแบบว่ามีความหนักครับ
อืม
High intensity
อ่า ครับ
คือต้องมีความหนักอันดับหนึ่ง
อืม
อันดับ สอง จะเป็น constant vary ครับคือความออกกำลังกายแบบหลากหลายครับ
ครับ ครับครับ
หลายๆอย่าง Olympic lifting บ้างเอ่ยมี
อืม
gymnastic มีอะไรที่เป็น
ครับ
conditioning อย่างพวกวิ่ง
อา
rowing กระโดดเชือกเป็นต้นครับ
อา
การออกกำลังกายในรูปแบบ CrossFit นะครับอาจจะไม่เหมาะสำหรับผู้ที่เริ่มต้นออกกำลังกาย เพราะจะมีความหนักและต้องใช้ทักษะที่หลากหลายครับ หรือถ้าอยากจะเริ่มต้นจริงๆนะครับ ก็เริ่มต้นจากเบาๆ จากพื้นฐานก่อน โดยมีผู้เชี่ยวชาญดูแลอย่างใกล้ชิดครับ กีฬา CrossFit ถือว่าเป็นสปอร์ตฟิตเนสแนวใหม่ครับ ที่เป็นการออกกำลังกายที่เน้นในเรื่องของการเคลื่อนไหว เพิ่มประสิทธิภาพ ทั้งในเรื่องของความอึด ระบบเผาผลาญ และความแข็งแรงของร่างกายครับ ที่มีการผสมผสานของศาสตร์การยกน้ำหนัก อย่าง Olympic Weightlifting Plyometric หรือว่าการฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อด้วยการกระโดดในท่าทางต่างๆ และจิมนาสติก หรือ bodyweight ที่เป็นการออกกำลังกายโดยใช้น้ำหนักของร่างกายเราเองครับ การเล่น CrossFit จะเป็นการเล่นแบบ group class ครับ ใช้เวลาทั้งหมดประมาณ หกสิบ นาที ผู้เล่นจะต้องทำตามโจทย์ที่เทรนเนอร์ได้กำหนดเอาไว้ ซึ่งแต่ละท่าครับจะเป็นการผสมผสานรูปแบบการออกกำลังกายต่างๆ ไว้ด้วยกัน ซึ่งนอกจากความโหดของท่าแล้ว ก็ยังมีเรื่องของจำนวนครั้ง และเรื่องของเวลามาท้าทายความฟิตของผู้เล่นอีกด้วยครับ รวมถึงการเผาผลาญหลังจากการเล่นภายใน ยี่สิบสี่ถึงสามสิบหก ชั่วโมงอีก สามร้อย กิโลแคลอรี่ต่อวันครับ
อ่ ต้องบอกว่าตอน ตอนโยนไม่เท่าไหร่ตอนรับนี่แบบ รู้สึกทั้งแขนแล้วก็ ขานะครับ ตอนนี้ เป็นหนึ่งนาทีที่ ตึงมากและเหนื่อยเหมือนกัน นี่แค่ท่าแรกเริ่มต้นนะครับ ก็ตรงส่วนข้างหลังนี้ก็เป็นเรียกว่าเป็นนักกีฬา CrossFit ดีกว่าครับ เพราะว่าดูแล้วไม่น่าจะใช่ basic แล้ว
จะเรียกว่า Olympic Lifting ครับ
อ่า
main หลักของเราเนี่ยคือเราเป็นการท้าทายความสามารถครับ
ครับ
แต่ทุกอย่างเนี่ยมันก็จะดำเนินไปตาม functional training คือตามชีวิตประจำวันของเรา
อืม
คือสังเกตจาก Olympic Lifting จริงๆ ก็คือเป็นการย่อครับเก็บของนะครับ
ครับ อืม
โดยที่ลำตัวเราตรง
อ่า
เราก็จะไม่ได้บอกว่าทำท่าที่แบบว่าผิดฟอร์ม
อ่าครับ
เพราะงั้นอาจจะมีการบาดเจ็บของหลังล่างก็ได้หรือคอเป็นแบบนี้ครับสังเกตทุกอย่างมันก็จะแบบว่า
อืม
ให้มันเป็นไปตามหลักธรรมชาติครับ neutral spine ประมาณนี้ครับ
ครับ
เพื่อไปดำเนินในชีวิตประจำวันได้จริงครับเราทำได้
อ๋อ คือมันเริ่มต้นมาจากสิ่งง่ายๆในชีวิตประจำวันก็คือพัฒนามาเรื่อยๆจนมาถึง
ใช่ครับ จน Olympic Lift ตัวนี้
เออ
คราวนี้ก็จะเป็นแบบที่บอกเลยคือท้าทายด้วย มีทั้งความเร็วเทคนิคความแม่นยำครับตรงนี้เข้ามาครับ
ครับ อืม
CrossFit นะครับ ถือเป็น Sport of Fitness หรือว่าเป็นกีฬาท้าความฟิตเลยก็ว่าได้ครับ เพราะต้องใช้ทักษะ ความแข็งแกร่ง มุ่งเน้นในเรื่องของความท้าทายขีดความสามารถของตัวเองครับ เป็นที่นิยมมากในประเทศอเมริกา ถึงขนาดจัดการแข่งขันกันอย่างจริงจังครับ สำหรับในประเทศไทยก็มีการจัดแข่งขันเช่นเดียวกันครับ แต่จะเป็นกลุ่มเล็กๆ ไม่ใหญ่มาก แต่จะหนักหรือว่าจะโหด จะท้าทายสักแค่ไหน เราไปตามชมกันครับ
และตอนนี้นะครับผมอยู่ในการแข่งขันกีฬาฟิตเนสหรือว่า CrossFit นะครับซึ่งชื่อรายการว่า Coconut ครับเกิดจากการรวมตัวกันของผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายครับวันนี้ครับเขาจะมีการแข่งขันอย่างไรนะครับและกฎกติกาจะมีอะไรบ้างจะสนุกตื่นเต้นเร้าใจสักแค่ไหนเราไปติดตามกันครับ การแข่งขันในครั้งนี้มันคือการแข่งขันอะไรครับอ้ำ
เอ่อเป็นการแข่งขันชื่อ Coconut Cup ครับ
ครับ
เป็นการแข่งขันของ CrossFit
การแข่งขันแบบ CrossFit นี่เขาแข่งกันยังไงบ้างครับ
เอ่อ CrossFit จะเป็นกีฬาที่ผสมผสานรวมๆหลาย ๆ อย่างนะฮะมี
อืม
running มี biking
ครับ
มีการยกน้ำหนักโอลิมปิก แล้วก็มีการเอ่อยก
อ่า
strongman
ครับ
ทุกอย่างรวมเข้าด้วยกันเลยครับมีมีแบบเอ่อวิธีการฝึกทหารปีนเชือกด้วย
ครับ อืม นี่วัตถุประสงค์ของการจัดแข่งขันแบบนี้ครับจัดขึ้นเพื่ออะไรครับ
หลัก ๆ เลยให้คนที่เล่น CrossFit หรือว่าคนที่ออกกำลังกายในด้านฟิตเนสในประเทศไทยเข้ามารวมตัวกัน
อ่า อืม
จะมีแบ่งเป็น สอง รุ่นเหมือนถ้าเป็นภาษาไทยง่ายๆก็คือมือสมัครเล่นกับมืออาชีพ
อืมอืม ครับ
การแข่งขันครั้งนี้ทีม สาม คนครับผม
อ๋อแบ่งเป็นสามคน
ใช่แบ่งเป็น สาม คนมีผู้ชาย สอง ผู้หญิง หนึ่ง
ความยากของการแข่งขันแบบนี้ มันอยู่ที่ตรงไหนบ้างอะครับอืม
ปกติเราจะเห็นการแข่งขันแบบคนเดียวเดี่ยวๆยกน้ำหนัก
อา
ก็คือวัดความเก่งของตัวเองเลย ถ้ายกได้ดี
ครับ อืม
น้ำหนักเยอะก็สามารถชนะคนอื่นได้
ครับ
แต่อันนี้คือเป็น
อา
สาม คน
ครับ
ทุกการยกจะมีการ เช่นอีเวนต์รายการหนึ่งจะมีการยกน้ำหนักให้ได้มากที่สุด สามคน
อืมอืมๆ
คนละท่า
ครับ
สามท่า
อา
ต้องเอาน้ำหนักมารวมกัน
อา
ถ้าได้ที่หนึ่งอันนี้ถึงจะชนะอีเวนต์นี้
ครับอ๋อ
ก็คือไม่ไม่ใช่ว่าคนเดียวเก่งจะสามารถทำให้ทั้งทีมชนะได้
ครับ
ต้องเป็นทีมเวิร์กเน้นเป็นทีมเวิร์ก
อ๋อเป็นทีมเวิร์ก
การแข่งขันในครั้งนี้ครับจะแข่งเป็นทีมทีมละสามคนประกอบไปด้วยชายสองหญิงหนึ่ง ระดับ beginner หรือว่าเริ่มต้นนะครับไปจนถึงระดับโปรแต่จะแข่งเหมือนกันทุกอย่างครับจะแตกต่างกันที่จำนวนน้ำหนัก ปัจจัยที่ใช้ในการตัดสินนะครับก็จะมีในเรื่องของเวลา จำนวนครั้งและจำนวนแคลอรี่ครับถือว่าเป็นปัจจัยการตัดสินที่ค่อนข้างจะหลากหลายมากครับ ในส่วนของผู้ตัดสินนะครับก็จะมีในส่วนของหัวหน้ากรรมการ กรรมการสนามที่ต้องคอยมองในส่วนของนักกีฬาว่าได้ทำถูกต้องตามกติกาทั้งในเรื่องของท่าทางความพร้อมเพรียงและจำนวนครั้งเรียกว่าสายตาต้องไวครับ รวมไปถึงเจ้าหน้าที่พิทครูครับซึ่งจะต้องทำหน้าที่เรียกว่าหนักกว่านักกีฬาเลยครับ
ทีนี้หน้าที่หลักๆวันนี้นี่มันประกอบไปด้วยอะไรบ้างสำหรับ pit crew อะครับ
อ่าหนึ่งคืออ่าเซตอุปกรณ์ใช่ไหมคะ
เซตอุปกรณ์
แล้วก็ดูความปลอดภัยของอุปกรณ์ด้วยว่าพร้อมไหมให้กับนักกีฬาอะไรเงี้ยค่ะ
อา ครับ
พอก่อนที่จะแข่งเราก็เซตไปวางให้กับพื้นอ่ากับไปกับที่
ครับ
ที่ที่เขาจะเริ่มแข่งอะไรเงี้ยค่ะ พอเขาแข่งเสร็จใน
อืมๆ
heat ต่อไป เราก็ดูว่ามีต้องมีการเพิ่มน้ำหนักหรือเปล่า
ครับ
ถ้ามีการเพิ่มน้ำหนักเราก็ปรับให้มันเพิ่มน้ำหนัก
อืม ครับ
หลังจากนั้นถ้าเสร็จเราก็เอาอุปกรณ์ออก
อืม
ต้องดูแลอยู่ตลอดเวลาดูว่าเอออุปกรณ์ตกไหมหรือนู่นนี่นั่นไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนถ้าสมมติว่ายกอยู่
อา ครับ อืมๆอา
แล้วคลิปมันหลุดเราก็ต้องไปช่วยเขาหรืออะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ครับ
ก็ต้องดู support อยู่ตลอดเวลา
อ๋อ ครับ
สำหรับเจ้าหน้าที่พิทครูนะครับนอกจากจะต้องจัดเตรียมสนามแล้วใส่น้ำหนักให้กับนักกีฬาแล้วยังต้องขัดถูทำความสะอาดอุปกรณ์ทุกครั้งครับหลังจากที่นักกีฬาเล่นจบ ซึ่งในส่วนของอุปกรณ์ต่างๆนะครับจะมีอะไรบ้างเราไปดูกันครับ
เอ่ออันนี้เป็นอุปกรณ์อีเวนต์หนึ่งนะครับอีเวนต์แรกเลยเอ่อจะเรียกว่า
ครับ อืม
centerpiece
อันนี้ก็คือมีน้ำหนักขนาดไหนครับ
ประมาณร้อยยี่สิบโลยี่สิบปอนด์ครับ
หนักไหม ร้อยยี่สิบปอนด์ก็โอ้โฮ
ใช่
นอกจากเจ้ากระสอบหนอนขนาดยักษ์แล้วนะครับก็ยังมีอุปกรณ์หน้าตาแปลกๆอีกหลายอย่างครับ อย่างเจ้าตัวนี้เรียกว่า Giant Sled ครับซึ่งดัดแปลงมาจากอุปกรณ์การฝึกของนักอเมริกันฟุตบอลอาชีพเลยนะครับ และเจ้าตัวนี้ครับที่เรียกว่า Hinge Flip รวมถึงรถเข็นปูนนะครับก็มาอยู่ในการแข่งขันในครั้งนี้ด้วยครับ นอกจากนี้ครับก็ยังมีอุปกรณ์ที่เราคุ้นตากันอย่างบาร์เบลในขนาดมาตรฐานและขนาดยักษ์ใหญ่แบบนี้ครับ
อันนี้เป็นรุ่นน้ำหนักของสมัครเล่น
ครับ
หรือสเกลคือน้ำหนักอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบ ปอนด์ครับผม
ครับ
รวมเป็นโลก็ประมาณร้อย ร้อยห้าสิบลองยกไหมพี่พล
ครับ อ่าลองดู
หนึ่งสอง ประมาณนั้น
โอ้อยากหนักมาก คือเดี๋ยวนักกีฬาสามคนจะต้องมาเรียงกันตรงนี้
ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็ยกพร้อมกัน
ใช่
นี่แค่อุปกรณ์นะครับ ยังมีความท้าทายได้มากขนาดนี้ ช่วงหน้าครับ การแข่งขันจะดุเดือดท้าทายโหดสักแค่ไหน ติดตามให้ได้ครับ